บทเรียนนี้ยังคงฝังอยู่ในใจของเซินถูเซอร์แต่เดิมแล้วเขาคิดว่าตัวเองนั้นไร้เทียมและสูงส่งแต่เขากลับค้นพบว่าตัวเองก็เหมือนกับคนทั่วไป เมื่อเห็นเซินถูเซอร์และโจหลินที่อยู่ขอบเขตตันซวนต่อแถวแบบนี้พร้อมกับสีหน้าที่เหมือนกับมองมาด้วยความดูถูกเถิงกวงก็เริ่มลังเลขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นก่อนที่ข้าจะมาที่นี่เถิงกวงคิ้วขมวดพร้อมกับสีหน้าที่เริ่มเครียดขึ้นมา ในเมืองตงโจวคนพวกนี้ถือว่าสูงส่ง ผิดปกติมันผิดปกติ เพื่อเป็นการระวังตัวเถิงกวงก็ไม่คิดฝืนบุกเข้าไปเขามองไปรอบๆและคิดจะลองถามคนอื่นดูอย่างแรกต้องรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ให้ได้ก่อนยังไงซะก็มีผู้ที่อยู่ขอบเขตตันซวนสองคนและขอบเขตว่าส่วนมากมายแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะมาต่อแถวกันโดยไร้เหตุผลมันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่เขาไม่รู้ เมื่อเห็นแบบนั้นหลายคนก็อดไม่ได้ที่จะมีแววตาผิดหวังออกมา ดูเหมือนว่าจะไม่มีการต่อสู้ขึ้น ชายคนนี้ไม่ได้โง่ มันทำให้ข้าผิดหวังนักเฮ้อไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นให้ดูและนั่นก็ทำให้ทุกคนพากันผิดหวังตอนนั้นผู้คนต่างก็พากันก้มหน้าแล้วบ่นออกมา เถิงกวงมองไปรอบๆก่อนจะมองไปทางด้านหนึ่งแล้วชี้ออกไปด้วยแววตาอาฆาตเจ้า คนที่โดนชี้อยู่ขอบเขตว่าส่วนขั้นสูงซึ่งรอบตัวของเขาก็มีคนอยู่ขอบเขตว่าส่วนอยู่หลายคน ไม่ไม่ไม่ใช่เรา ชายคนนั้นตัวแข็งทื่อไปและรีบก้มหน้าส่วนคนรอบตัวชายคนนั้นก็กลัวจนหน้าซีดพวกเขาพากันก้มหน้าไม่อยากสบตากับเถิงกวง หยุดนะเถิงกวงก้าวออกไปเพื่อขวางทางพวกนั้นเอาไว้และมองดูพวกนั้นอย่างเย็นชาเฉินฮัน เจ้าจริงๆด้วย เฉินฮันหัวหน้าตระกูลเฉินในเมืองตงโจวอยู่ขอบเขตว่าส่วนเฉินฮันคือหนึ่งในคนที่สร้างปัญหาให้กับตระกูลเซียวเมื่อไม่นานมานี้ฐานะของตระกูลเฉินในเมืองตงโจวนั้นพอๆกับตระกูลเซียวทั้งสองตระกูลต่างก็แข็งแกร่งตระกูลเหลยและตระกูลเฉินเองก็คล้ายกันความแข็งแกร่งของเฉินฮันนั้นก็พอๆกับเซียวอู่เว่ย ตอนนั้นเฉินฮันที่โดนเรียกชื่อถึงกันตัวสั่นเขาเงยหน้าขึ้นมาและพูดขึ้นด้วยความหวาดกลัวเถิงกวงที่นี่คือสำนักคังเฉียงท่านไม่อาจจะสร้างความวุ่นวายได้ ใช่หากท่านกล้าลงมือที่นี่ท่านจะโดนสำนักคังเฉียงลงโทษคนอื่นๆพากันพูดขึ้นมาคนรอบๆต่างก็มองไปที่เถิงกวงและพวกเฉินฮันอย่างตื่นเต้น มีข่าวลือว่าเถิงกวงเคยมีเรื่องบาดหมางกับตระกูลเฉินสุดท้ายตระกูลเฉินก็ได้ส่งคนมากมายไปกวาดล้างตระกูลเถิงงอทำให้พ่อแม่ลูกเมียของเขาต้องตกตายส่วนตัวเขาเองก็ถูกคนตระกูลเฉินไล่ล่าจนพลัดตกเหวไปไม่มีใครรู้ว่าเขายังมีชีวิตหรือตายไปแล้วดูเหมือนว่าข่าวลือนั่นจะความเป็นจริง เฮ้อข้าก็หลงคิดว่าเขาได้ตายไปแล้วแต่สุดท้ายเขาก็ยังอยู่ ไม่ใช่แค่ยังอยู่แต่เขายังขึ้นไปถึงขอบเขตตันซวนได้ด้วย ตอนนี้ตระกูลเฉินจบสิ้นแล้วสำหรับคนรอบๆแล้วยิ่งเฉินฮันและเถิงกวงมีเรื่องกันหนักแค่ไหนพวกเขาก็ยิ่งดีใจเท่านั้นมันจะเป็นการเรียกจิ้งจอกพันหน้าออกมาที่นี่หรืออาจจะเป็นเจ้าสำนักนี่คือสิ่งที่ทุกคนแทบอดใจรอไม่ไหว เถิงกวงเหมือนจะไม่เห็นท่าทีของคนโดยรอบดวงตาเขาจ้องมองไปที่เฉินกวงและศัตรูของเขาความเกลียดชังที่มีในใจพรั่งพรูออกมาในทันที เขามองไปที่เฉินฮันและพวกด้วยสายตาเย็นชาก่อนจะหัวเราะออกมาด้วยความโกรธฮ่าฮ่าพ่อแม่ลูกเมียของข้าต่างก็ตายเพราะน้ำมือพวกเจ้า หากข้าไม่ฆ่าเจ้าสักข้าจะมีหน้าไปพบกับพวกเขาได้ยังไงสำนักคังเฉียงหรือแม้แต่ในวังจักรพรรดิข้าก็จะฆ่าเจ้าข้าจะฆ่าเจ้า เฉินฮันหน้าซีดไปหากเจ้ากล้าลงมือที่นี่เจ้าต้องตายแน่ คนรอบตัวเฉินฮันพากันพูดขึ้นมาทีละคนคนเถิงกวงอย่าคิดทำเช่นนั้น บอกพวกเจ้าไว้ก่อนเถิงกวงมองไปที่เฉินฮันแล้วฮึดฮัดออกมาก่อนที่จะมายังสำนักคังเฉียงข้าได้ไปเยี่ยมจวนของพวกเจ้ามาแล้ว เจ้าเจ้าเฉินฮันรู้สึกแปลกๆขึ้นมา เจ้าไปทำอะไรที่จวนตระกูลข้า โอ้เจ้าเดาไม่ได้หรือ เจ้าทำกับครอบครัวข้าไว้ยังไงนั่นแหละคือสิ่งที่ข้าทำกับครอบครัวของเจ้าเช่นกันเถิงกวงยิ้มออกมาราวกับคนบ้าข้ายังสงสัยอยู่เลยทำไมเจ้าถึงไม่อยู่ที่นั่นด้วยมันเพราะข่าวการทะลวงผ่านขอบเขตตันซวนของข้ารั่วไหลออกไปจนทำให้เจ้าหลบหนีมาก่อนหรือไม่คิดเลยว่าข้าจะมาพบเจ้าที่นี่สวรรค์ช่างเมตตาข้าจริงๆบ้าเจ้ามันบ้าไปแล้วเฉินฮันทั้งกลัวและโกรธแต่ก็มีความกลัวมากกว่า